เธอกำลังสร้างบ้านไพ่อยู่หรอ ซินเดอเรลล่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ โรบินกับหนูน้อยทำให้บ้านไพ่สั่น ค่อยๆนะ ซินเดอเรลล่า สู้ๆ เธอเกือบทำสำเร็จแล้ว อย่าเข้าใกล้เธอเกินไป หนูน้อย เยี่ยมมาก ซินเดอเรลล่า บ้านไพ่สร้างเสร็จเรียบร้อย โอ้โอ ว้าว นี่มันบ้านไพ่หลังใหญ่เบอเร่อเลย พอแล้วโรบิน เธอต้องเก็บบ้านให้สะอาดนะ ระวังบ้านไพ่ด้วย โรบิน บ้านไพ่จะพังเอานะ ไอเดียเจ๋ง ใช้เวทมนต์มันจะได้ไม่พังลงมายังไงล่ะ ว้าว นี่มันสุดยอดไปเลย โอ้ไม่ เวทมนต์จะสิ้นสุดลงตอนเที่ยงคืน เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมาก หนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่า น่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบิน แต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมด โรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า ได้เวลาคลาสเรียนของราชินีหิมะ เธอวาดอะไรตลกๆอยู่หรอราพันเซล เออ มันดูสวยดีนะ เบลพูดถูก นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นนะ ในที่สุดราพันเซลก็ตั้งใจเรียนเหมือนกัน โอ้ เข้าใจแล้ว เธอดูไม่สนุกด้วยเลยฮะ ฉันว่าเบลแค่อยากตั้งใจเรียนนะ เธอควรหยุดได้แล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะ ว้าว เป็นเครื่องบินกระดาษที่เจ๋งมาก โอ้โอ ฉันว่าพวกเธอสองคนกำลังจะมีปัญหาแล้วล่ะ เบลผู้น่าสงสาร เธอโดนลงโทษเพราะตะโกนเสียงดัง เธอพยายามจะโดดเรียนใช่ไหมเนี่ย คราวหลังอย่าสร้างปัญหาดีกว่านะ เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรน่ะอลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm. Mm.
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง <laughs> ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหมะ ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อนโรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่เดี๋ยวก่อนจริงๆเธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา อืม ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม พวกเขามากันแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้ชุดนอนของเจ้าหญิงเงือกน้อย สาวๆเอาอะไรมาบ้าง หนูน้อยหมวกแดงเอาขนมมา เจ้าหญิงนิทราเอาเซตแต่งหน้าของเธอมา นี่ต้องเป็นการนอนค้างที่สนุกที่สุดไปเลย แตะมือกันเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทรา สาวๆกำลังแต่งหน้ากันอยู่ ว้าว สวยมากหนูน้อยหมวกแดง เห็นด้วยไหมเจ้าหญิงนิทรา ดูเธอจะยุ่งนะ ได้เวลาแดนซ์กระจาย เย้ เจ๋งไปเลย จัดไปหนูน้อยหมวกแดง ดูเหมือนเจ้าหญิงนิทราจะชอบนะ อะไรเนี่ย แย่มาก เธอไม่ยอมวางโทรศัพท์เลย เริ่มเลย สงครามปาหมอน วางโทรศัพท์ได้แล้ว รูปพวกนี้ตลกจัง พวกเขาดูสนุกกันมากเลย แต่พวกเขาคิดถึงเธอนะ โอ้สาวๆสงครามปาหมอน เป็นปาร์ตี้ชุดนอนที่สนุกที่สุดเลย ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน Incredichef วันนี้เป็นการแข่งขันระหว่าง Snow White และ Cinderella และกรรมการของเราก็คือ ราชินีหิมะ โจทย์ของการแข่งขันวันนี้ก็คือ คัพเค้ก ผู้เข้าแข่งขัน ประจำที่ เตรียมตัว ไป ว้าว เทคนิคเยี่ยม Snow White อ้าวพยายามดีมาก Cinderella เรียบร้อย เอ่อ มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆ ว้าว คัพเค้กกลิ่นหอมสุดๆไปเลย ฉันว่าเตาอบของเธอร้อนเกินไปซินเดอเรลล่า เร็วเข้าสาวๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ ว้าว คัพเค้กพวกนี้สมบูรณ์แบบที่สุดเลย เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ โอ้ ซินเดอเรลล่า เธอจะใช้ส่วนผสมลับใช่ไหม ฉันว่ามันไม่ค่อยยุติธรรมนะ ตื่นเต้นจัง เหลืออีกแค่สามวินาที หมดเวลาแล้ว อุ๊ปส์ เมื่อเข็มนาฬิกาถึงเลขสิบสอง เวทมนต์จะหมดลง และผู้ชนะก็คือ Snow White แต่จะแบ่งกันยังไงล่ะ มีคัพเค้กอยู่แค่สองชิ้นเอง <laughs> นี่น่าจะพอนะ ว้าว สกูตเตอร์ของหนูน้อยหมวกแดงดูน่าสนุกมาก ใช่ไหมอลิส ว้าว เจ๋งไปเลย หนูน้อย อลิสอยากรู้ว่าจะขอยืมสกูตเตอร์หน่อยได้ไหม น่านะ หนูน้อย วันนี้เธอส่งของเสร็จแล้วนี่นา และพรุ่งนี้อลิสก็จะคืนสกูตเตอร์ให้ในสภาพเดิม แล้วเธอก็ขี่ไปทำงานได้เหมือนเดิม เจ๋งไปเลยใช่ไหม อลิสจะระมัดระวังสุดๆเลยหนูน้อย ไม่ต้องห่วง สนุกจังเลย ว้าว กระโดดได้สวยมาก โอ้ไม่นะ เธอโอเคไหมอลิส ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ โอ้ไม่ สกูตเตอร์พังเป็นชิ้นๆเลย และหนูน้อยหมวกแดงต้องใช้ส่งของพรุ่งนี้ด้วยอะ เบล เราต้องการความช่วยเหลือ อลิสทำสกูตเตอร์ของหนูน้อยพัง เธอซ่อมได้ไหม please เยี่ยม ประแจ ไฟหน้า ขวาน นั่นอะไรนะ่ะ เบล เธอคืออัจฉริยะ มาแล้วหนูน้อย ตรงเวลา อย่าลืมหมวกนะ ปุ่มนี้อะไรน่ะ ตอนนี้สกูตเตอร์เธอเจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย บาย สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ มองหาขนมอยู่หรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียว ขั้นตอนต่อไปคืออะไร สโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆ สโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลย อลิส และสาวๆ ตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมาก พวกมันบอกว่ากินฉันเถอะ อลิส อยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่า สโนไวท์ ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส